ถั่วถุงเบ้อเร่อเอามาทำอาหารฝักเดียวเองเหรอคะ <laughs> เอ็นดูนะ ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ คือมันก็ทำได้หลายเมนูคุณพี่นะ เออ เพียงแค่ไม่ได้ทำให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูก็แล้วกันนะจ๊ะดิฉันก็จะเป็นแหบๆหน่อยนะคะ
เสียง
เพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วก็รีบมาตอบคอมเมนต์เลยค่ะ กลัวทุกคนเข้าใจผิด <laughs> เออ เมนูนี้ก็ต้องแกะถั่วเอาไปต้มก่อนนะ เมนูนี้แม่ย่าแนะนำมานะคะ บอกเนี่ยลูกเอาไปทำให้คนดูหน่อยนะว่าซั่น เออ ข้าวนี่หุงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือโรยงา แล้วก็เอาถั่วที่เราต้มลงไปนะ โคเลให้มันเข้ากันค่ะ แต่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 เออ โคเลแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ปิดฝาให้มันอบไว้ประมาณสิบนาที แล้วหม้อหุงข้าวเนี่ยมันก็ยังอยู่ในโหมดหุงนะคะ ยังไม่ได้ถอดปลั๊กอะไรโน่นนี่นั่นนะเธอ แต่ถ้าเป็นสูตรที่แม่ย่าทำนะ แม่ย่าจะไม่ต้มก่อนนะถั่วนะเธอ แต่ฉันรู้สึกว่าต้มก่อนดีกว่านะคะ มันจะได้ไม่เหม็นเขียว แต่วันที่ไปบ้านอร่อยอ่ะ แม่ย่าก็ทำให้กินนะเธอ ก็สูตรแม่ย่าเลยนะ แต่มันไม่เหม็นเขียวอะไรนะ ก็ไม่รู้ว่าแกทำยังไงนะ เออ แต่ฉันลองทำแล้วนะ ลองทำตามสูตรแกนะ มันจะออกติดกลิ่นถั่วนิดนึง ก็เลยเอามาต้มดีกว่านะคะ นะ ถั่วถุงเบ้อเร่อก็ทำได้หลายรอบอยู่นะ คอมเมนต์นี้บอกว่าโชคดีมากเลยค่ะ ที่เขายอมรับเราและไม่รังเกียจว่าเราเป็นผู้หญิงไทย เอ้า ต้องถามก่อนว่าในมุมมองคุณพี่เนี่ย ผู้หญิงไทยเรามันเป็นยังไงเหรอคะ <laughs> เออ มัน มันต้องถามหาการยอมรับจาก จากใครอ่ะ เออ ผู้หญิงไทยก็คือผู้หญิงธรรมดานี่แหละเธอ มันก็เหมือนผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้นี่แหละ นะ ก็มีคนดีคนไม่ดีน่ะเธอ เราทำตัวยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าเราทำตัวดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงประเทศไหนเขาก็ยอมรับนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวอบถั่วค่ะ
เป็นยังไงคะ
น่าจะน่าทานไหมเอ่ย